จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี เก็บถ้อยคำนี้ จดไว้ในใจทุกอย่าง
ร้องเนียนมากไม่มีแกว่งเลยฮะเอาลูกเอื้อนเชื่อมระหว่างคำนี่โอ้โห และเขามีลูกพิเศษอยู่แล้วไงฮะเขามีไอ้ลูกในลูกนาสิกที่ดีเนี่ย
เนอะเขามีครบเนอะ
มาฟังดาวกับคืนจันทร์ครับ
คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ ตัวฉันยืนมองมือ ถามว่าเธออยู่ที่ใด วอนสายลมแผ่ว ให้ช่วยพัดพาใจไป บอกกับเธอ ว่าคิดถึง ฉันจะรู้หรือเปล่า ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร วันที่เธอลาไป บอกไปแล้วจะกลับมา คืนนี้ฉันรอเธออยู่อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า จะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีจันทร์ รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังซ้ำ คำที่เธอเอื้อนเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังซ้ำ คำที่เธอเอื้อนเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน ฉัน
เมื่อกี้ฟังแล้วก็คือเขาเขามีเสน่ห์อยู่นะเสียงเขานะแต่เขาดันไม่ค่อยถึงเท่านั้นเอง
เหรอ
จริงๆไอตอนสูงๆเนี่ยมันว่าอะไรนะอยากฟังเลยนะ
อยากฟังซ้ำ
อยากฟังซ้ำถ้าไม่ไหวนี่ไปยืนน้องแอมมาสิอยากฟังซ้ำเออนะเก่งนะได้เลยจ้ะ
เป็นคนร้องเพลงอะไรที่แบบง่ายๆที่แบบไม่ต้องมานั่งอะไร ถ้าดีก็ดีถ้าไม่ดีก็กลายเป็นแบบว่าคือดาวไงดาวไม่เป็นไรอยู่แล้วไง
เอามาทั้งคู่เลยครับ จะถล่มดาวได้ไม่ได้คณะกรรมการตัดสินใจครับ ถล่มดาวได้หรือไม่ได้ ชูป้ายครับ น้องแอมชนะนะครับรับไป ห้าพัน บาท เราดูละครย้อนยุคกันมาหลายเรื่องถ้าย้อนกลับไปได้คิดว่าเราเป็นใครในอดีต
ผมอยากเป็นหนุมานครับ
อ๋อเออทำไมทำไมอยากเป็นหนุมาน
มีเมียเยอะที่สุดครับ
โอ้โห ไอ้แซคตอนนี้นะเราก็จินตนาการไปได้อยากมีเมียเป็นพันๆแบบหนุมานมึงมีคนเดียวมึงก็รู้สึกแล้วจะบอกว่า
พี่โน่ พี่โน่ก็มีเมียเป็นพันไม่ใช่เหรอคะ
ตอนนี้ใช้เมียเป็นพันครับเมื่อก่อนเคยเล่นถึงหลักหมื่นนะครับมีเมียเป็นหมื่นครับ